เรื่องของจิตอาสาพระราชทานใช่ไหมฮะ
ค่ะ หลายจังหวัดนะคะ จัดพิธีรับมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน และการฝึกอบรมจิตอาสาพระราชทานค่ะ นายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานพิธีมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการฝึกอบรมจิตอาสาพระราชทาน การเป็นจิตอาสาพระราชทานที่ดี โดยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้รับการจัดสรรหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานของบุคลากรในสังกัด ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ รวมจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ราย โดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงพม.ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ได้รับการจัดสรรหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน รวมจำนวน สิบสาม ราย
เช่นเดียวกับที่จังหวัดพิจิตรครับ นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานในพิธีรับมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตร ซึ่งได้รับการจัดสรรหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน รวมจำนวน ห้า ราย พร้อมกับให้จิตอาสาพระราชทานเข้ารับฟังการบรรยายและฝึกอบรมในหัวข้อการเป็นจิตอาสาพระราชทานที่ดี ต่อเนื่องไปที่จังหวัดสุโขทัยครับ
ต่อ
นายสุชาติทีคสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานรับมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน และการฝึกอบรมจิตอาสาพระราชทาน ในหัวข้อการเป็นจิตอาสาพระราชทานที่ดี โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัย ก็ได้รับการจัดสรรหมวกและผ้าพันคอ จิตอาสาพระราชทานจำนวน สอง ราย เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังจิตสำนึกการเป็นจิตอาสาเพื่อประชาชนการประพฤติปฏิบัติตนตามกรอบแนวทางการเป็นจิตอาสาพระราชทานที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ อุทิศตนและร่วมสร้างสังคมของการช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างมีคุณภาพครับ